สวัสดีครับ วันนี้มาแกะกล่องหนึ่งรายการนะครับเนาะมีมาใหม่หนึ่งเครื่องนะครับ แกะกล่องกันเลยครับ ครับก็แกะกล่องมาเรียบร้อยนะครับ เป็น YAMAHA PSR E463 ตอนนี้ก็จะถือว่าเป็นรุ่นรองท็อป ของค่าย YAMAHA ใน ที่เป็นซีรีส์ PSR รุ่น E นะครับ ดูหน้าจอนะครับ ก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรนะครับ ก็แกะมาก็แบบนี้เลย ครับเนาะ ปึ๊บ หม้อแปลงเป็นหม้อแปลงเทียบนะครับ ตัวนี้ ครับพอดีตัวเครื่องนี้ไม่มีหม้อแปลงมานะครับ เสียบ USB ได้นะครับ ลงจังหวะผ่านแฟลชไดรฟ์หรือว่า USB to host ก็ได้ ครับ โอเคนะครับ ท่านไหนสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ